สวัสดีครับ ชื่อชัยธรผิวเกลี้ยงครับ เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ตะเภาทองสุพรรณบุรีครับ ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงไก่ตะเภาทองนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีเกษตรกร มาเรียนรู้การเลี้ยงไก่ตะเภาทองจากทั่วประเทศครับผม นะครับ ไก่ตะเภาทองเนี่ยเป็นเป็นไก่พื้นเมืองนะครับ ที่มีอายุค่อนข้างจะยาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ค้าขายกับประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีวิวัฒนาการในเรื่องของสายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง การปรับปรุงพันธุ์นะครับ ครั้งยิ่งใหญ่ก็ว่าได้นะครับ โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับทางเรานะครับ เป็นเจ้าแรกที่ ร่วมกันปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ต่อยอดงานวิจัยนะครับ เป็นเจ้าแรกนะครับ ไก่ตะเภาทองเกษตรศาสตร์เนี่ยมี อัตลักษณ์ที่ค่อนข้างจะจะดีนะครับ คือ เลี้ยงง่ายโตเร็วทนโรคนะครับ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นไก่พื้นเมืองที่มีเนื้อรสชาติอร่อยนะครับ กระดูกร่อน เนื้อเหนียวนุ่มกระดูกร่อนหนังกรอบไขมันน้อยนะครับ ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยกินเนี่ยแล้วรู้สึกว่า มันมันอร่อยกว่าไก่สายพันธุ์สายพันธุ์อื่นๆนะครับที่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 มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วเอกลักษณ์ในการเลี้ยงของเราคือเราเราจะเลี้ยงแบบแบบโรงเรียนแบบปล่อยอิสระนะครับทำให้ไก่เขามีเสรีภาพในการกินในการคุ้ยเขี่ยอาหารนะครับทำให้ไก่ก็มีคุณภาพแข็งแรง แล้วก็เนื้อหนึบแน่นนะครับ ตามตามลักษณะที่ควรจะเป็นของไก่พื้นเมืองนะครับ
ตอนนี้เลี้ยงเยอะไหมฮะ
เอ่อพ่อแม่พันธุ์เราก็มีตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบพันตัวนะครับ แต่ว่าไก่ในโครงการที่เรามีพี่น้องเกษตรกร
อืม
ที่เลี้ยงไก่ให้เราเนี่ยก็จะมีนครปฐมกับสุพรรณในหลักๆ ก็คือ ถ้าลงเลี้ยงเต็มเต็มระบบก็เป็นหมื่นตัวนะครับ
หมื่นตัว
เป็นหมื่นตัวครับ เป็นหมื่นตัว
เออเฉพาะของที่นี่กี่กี่ที่ขายที่ที่เลี้ยงมาเพื่อจำหน่ายนี่ตกตกเดือนละประมาณเท่าไหร่
จริงๆเราเราเลี้ยงไก่เพื่อที่นี่เป็นฟาร์มไก่พ่อแม่พันธุ์เป็นหลักๆเลยนะส่วนส่วนไก่ขุนเนี่ยจะมีเกษตรกรรับรับช่วงไปเลี้ยงต่อนะครับ
อืม
ในโครงการประกันราคานะครับ
อ๋อ
แล้วก็ในตัวของเราเนี่ยก็คือเราเราผลิตลูกจำหน่ายนะครับ ก็คือ
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็อยู่ประมาณ มันมันจะขึ้นลงโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณพันตัวต่ออาทิตย์
ต่อต่ออาทิตย์
ใช่ครับ
ตัวตัวตัวละเท่าไหร่ฮะ
อายุแรกเกิดก็หนึ่งวันก็ยี่สิบห้าบาทหนึ่งอาทิตย์ก็สามสิบบาทใช่ครับใช่ครับ
ยี่สิบห้าบาท แล้วถ้าเออถ้าเกิดเกษตรกรเลี้ยงเนี่ยแนะนำคนจะแนะนำยังไงเอาไปไปไปขุนเนี่ย
จริงๆการเลี้ยงไก่พวกนี้ครับมันมันแบ่งออกเป็นเป็นสามลักษณะก็คือเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารบริโภคในครัวเรือนก็คือเลี้ยงไปปล่อยหลังบ้านก็ซื้อไปก็สามารถไปให้มันอยู่กับไก่ไก่บ้านทั่วๆไปได้เลยเขาก็อนุบาลกันเอง
อืม อืม
ส่วนที่สองก็คือเลี้ยงเหมือนเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับก็เหมือนกับว่าเรามีอาชีพอื่นอยู่แล้วรับราชการอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยมีสวนไร่นาเงี้ยก็เอาไก่ตัวเนี้ยไปไปเลี้ยงเสริมนะครับโดยมีอาหารข้นส่วนหนึ่งแล้วก็มีพวกพืชผักใบหญ้าก็สามารถเกี่ยวแล้วก็ตัดมาสับให้เขากินได้เป็นอาหารได้ไก่ตัวนี้มันสามารถกินพืชผักมาเปลี่ยน
อืม อืม
แล้วมาสร้างเป็นเนื้อคุณภาพได้นะครับและอีกอย่างแล้วส่วนสุดท้ายก็คือเลี้ยงเป็นอาชีพหลักเลี้ยงเป็นอาชีพหลักก็คือเราจะมีระบบการควบคุมการจัดการที่เป็นระบบฟาร์มมากขึ้นนะครับ
อืม อืม
มีเรื่องของลดการใช้ยาปฏิชีวนะมีการเลี้ยงควบคุมปริมาณการกินอาหาร แล้วก็ควบคุมการกินสมุนไพรเพื่อให้ไก่ทุกๆรุ่นเนี่ยคุณภาพเนื้อมันใกล้เคียงและสม่ำเสมอกัน และอัตราการโตมันเสมอกันครับ
แล้วราคาล่ะถ้าเกิดเราเราเลี้ยงเนี่ยสมมติเอามาตั้งแต่แรกเกิดกว่าจะขายได้เนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยเริ่มจริงๆถ้าเราเลี้ยงแบบอาหารข้นเต็มที่ อายุประมาณสามเดือนครึ่งนี้ก็เริ่มจับได้แล้ว สามเดือนครึ่งขึ้นไปจนถึง
อืม
ลากยาวไปถึงได้ห้าเดือน
สามเดือนครึ่งนี่โดยปกติทุกวันนี้ราคาจะตกอยู่กิโลเท่าไหร่
จริงๆเราขายเป็นเป็นราคาไก่บ้านได้เลยนะครับราคาเท่ากับไก่บ้านได้เลยเพียงแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมดาเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยก็เรามีอาหารข้นบ้างให้กินบ้างอะไรบ้างแล้วก็ขายเป็นราคาไก่บ้านได้เลยแต่ถ้าเรามีการควบคุมในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะควบคุมในเรื่องของอาหารควบคุมในเรื่องของสมุนไพร
อืม
ราคาก็จะสูงขึ้นอีกตามสิ่งที่เราควบคุมได้ ก็จะสูงขึ้นไปอีกสูงเกินราคาไก่บ้านขึ้นไปอีก
อืม อย่างยกตัวอย่างว่าผมจะเลี้ยงมาตัวหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้าบาทผมเลี้ยงสามเดือนเนี่ยผมจะมีกำไรต่อตัวประมาณกี่บาทนะ
ครับ จริงๆต้นทุนอยู่ประมาณต่อกิโลประมาณสักสักเจ็ดสิบบาทประมาณนั้น
กี่บาทนะ
ต่อกิโลต่อกิโลต่อเนื้อหนึ่งกิโลเนี่ย
อ่า
ประมาณเจ็ดสิบบาทตัวหนึ่งก็ประมาณประมาณ ถ้าเราขายเป็นเนื้อเนี่ยอย่างเรารับซื้อเกษตรกรในกิโลไปประมาณเก้าสิบบาทเลยนะ
อืม
เก้าสิบบาทต้นทุนเจ็ดสิบบาทตัวหนึ่งเอ่อหนึ่งจุดเจ็ด
กิโลเก้าสิบบาท
หนึ่งจุดแปดก็ตัวหนึ่งก็สามสี่สิบบาทซึ่งกำไรเนี่ยถ้าแบบเทียบกับไก่อย่างอื่นเนี่ยถือว่าสูงนะ
อืม
ถือว่าสูงมากๆแล้วเปรียบเทียบด้วยวิธีการเลี้ยงการควบคุมเนี่ยง่ายกว่าเยอะ
อืม อืม
ง่ายกว่าเยอะ
และตลาดตลาดที่ที่เราส่งทุกวันเนี้ยที่เป็นลูกค้าที่เป็นไก่เนื้อส่งที่ไหนฮะ
มันจะมีอยู่สองส่วนครับส่วนที่เกษตรกรเนี่ยรับไปเลี้ยงเองก็จะเป็นตลาดพื้นถิ่นตลาดพื้นเมืองที่เขาเอาไปเลี้ยงแล้วเขาเชือดแล้วบริโภคขายในท้องถิ่นอันนั้นก็จะเป็นราคาไก่บ้านส่วนของเราเนี่ยคือเรามีการควบคุมในเรื่องของคุณภาพเนื้อควบคุมในเรื่องของคุณภาพอาหารควบคุมการไม่ใช้ยาปฏิชีวนะเราก็จะได้ราคาขึ้นมาสูงอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตลาดของเราส่วนใหญ่จะเป็นภัตตาคารและโรงแรมซะส่วนใหญ่
อืม อืม อืม
ครับ
อืมคือส่งส่งเองเลย
ส่งเองครับส่งเองครับ
อืม
เราเชือดเองส่งเองครับแล้วก็ทำแบรนด์เอง
ทุกวันนี้โดยเฉลี่ยแล้วต่อเดือนเนี่ยของเครือเครือข่ายเราจะส่งให้ตลาดประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งอยู่ประมาณสองถึงสามพันตัวประมาณนั้น
ของของกลุ่มของกลุ่มเราใช่ไหม
สองถึงสามพันตัว ใช่ครับ